สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันในงานเปิดตัวศูนย์หัวใจครบวงจรแห่งใหม่ของสมุทรปราการกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ชั้น แปด ของอาคาร เก้า โรงพยาบาลสมุทรปราการค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากนายแพทย์เกียรติภูมิรวิวงศ์ค่ะ ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ที่จะมาเป็นประธานเปิดพิธีในวันนี้กันค่ะ ในลำดับถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพกิจกรรมในวันนี้กันเลยค่ะ
เรียน ท่านนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิต ปลัดกระทรวงสาธารณสุข เรียนท่านนายแพทย์ธเรศ กรัตกรัตนายรวิวงศ์ อธิบดีกรมสนับสนุนการแพทย์ ท่านผู้ตรวจ นะครับ วันนี้ผู้ตรวจมาปะ ไม่ได้มา แล้วก็สำคัญก็นายแพทย์นำพลแดนพิพัฒน์นะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาล จังหวัด จังหวัดสมุทรปราการนะครับแขกผู้มีเกียรติแล้วก็ ผู้ผู้สื่อมวลชน ทุกท่านนะครับ ผมนายแพทย์กำพล พลสิน ในนามตัวแทน กลุ่มโรงพยาบาลจุฬารัตน์ ต้องขอขอบคุณ โรงพยาบาลสมุทรปราการที่ให้โอกาส และให้เกียรตินะครับและให้ความไว้วางใจนะครับโรงพยาบาลกลุ่มโรงพยาบาลจุฬารัตน์นะครับให้มีส่วนร่วมในการเปิด ศูนย์หัวใจและหลอดเลือด One Stop Service นะครับ ที่โรงพยาบาลสมุทรปราการแห่งนี้นะครับ เพื่อเพิ่มศักยภาพช่วยกันเพิ่มศักยภาพ การดูแลผู้ป่วย หัวใจโดยมีวัตถุวัตถุประสงค์ เพื่อให้ประชาชน ที่เป็นโรคหัวใจ เข้าถึงการบริการแล้วก็ รอเร็วไม่ต้องรอนานเหมือนเมื่อก่อนนะครับ แล้วก็ให้ได้รับการดูแลอย่างรวดเร็วทันท่วงที ตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ โดยการร่วมมือครั้งนี้นะครับ โรงพยาบาลจุฬารัตน์ได้จัดทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอาทิ แพทย์ intervention แพทย์ศูนย์หลอดเลือดหัวใจ นะครับ แพทย์ผ่าตัด ซี บี ที นะครับแล้วก็ ขาดไม่ได้คือแพทย์ดมยาหัวใจด้วยนะครับ แล้วก็ได้จัดทำนะครับ วอร์ดหัวใจนะครับจำนวน ยี่สิบ เตียงนะครับแล้วก็ หอหัวหอผู้ป่วยหัวใจวิกฤตนะครับอีกเจ็ดเตียงพร้อมทั้งมีห้อง negative pressure เผื่อคนที่ ต้องการต้องสนใจและมีโรค โควิด ร่วมด้วยนะครับ ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าในการร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งของการร่วมมือเพราะที่ผ่านมาตลอด มาไม่เคยมีการร่วมมือเช่นนี้มาก่อนนะครับแล้วก็ โรงพยาบาลจุฬารัตน์เป็นโรงพยาบาลที่ได้รับเลือกเป็นแห่งแรกนะครับในการที่จะ ทำโครงการนี้ครับก็ มีความหวังอย่างยิ่งว่า จะเพิ่มจะทำชื่อเสียงนะครับแล้วก็เพิ่มศักยภาพช่วยกันเพิ่มศักยภาพ ให้กับภาครัฐและเอกชนให้กับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรงพยาบาลสมุทรปราการครั้งนี้เป็นอันแรกนะครับสุดอนาคตอาจจะมีอะไรต่อมีอะไรอีกตามมาก็เป็นได้นะครับ นี่แบบนึ่งขึ้นอยู่กับ วิสัยทัศน์ของท่านนำพล นะครับที่เห็นมองก้าวไกล นะครับ ทำให้ผมมีโอกาสได้มายืนณที่นี้ในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
จากสถานการณ์ปัจจุบันที่ประเทศมีความถดถอยทางด้านเศรษฐกิจ การพัฒนาประเทศอยู่ในทิศทางที่ต้องเกิดจากความร่วมมือของทุกฝ่าย ในด้านสาธารณสุขก็เช่นเดียวกัน ความร่วมมือระหว่างภาครัฐและเอกชนเป็นเรื่องสำคัญ เนื่องจากภาคเอกชนมีเงินลงทุนที่สูง แล้วก็มีความสามารถในการบริหารจัดการที่ดีที่จะสามารถลดต้นทุนได้ รวมทั้งมีทรัพยากรบุคคลที่มีความพร้อมมากด้วยเช่นกัน ในส่วนของศูนย์หัวใจโรงพยาบาล ศูนย์หัวใจและหลอดเลือดโรงพยาบาลสมุทรปราการนั้น โรงพยาบาลสมุทรปราการร่วมมือกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์ ที่จะทำการเปิดศูนย์หัวใจและหลอดเลือดที่สามารถให้บริการผู้ป่วยได้ทั้งการสวนหัวใจและหลอดเลือด การติดเครื่องติดตามการเต้นของหัวใจ การแก้ไขภาวะการเต้นของหัวใจผิดปกติ รวมทั้งสามารถผ่าตัดหัวใจแบบเปิดได้ การผ่าตัดหัวใจแบบเปิดเช่น การผ่าตัดเพื่อเปลี่ยนเส้นเลือดหัวใจที่เรียกว่า ซี เอ บี จี Coronary Artery Bypass Graft รวมทั้งการเปลี่ยนลิ้นหัวใจ ซึ่ง ทางโรงพยาบาลจุฬารัตน์จะจัดเตรียมบุคลากรทั้งอายุรแพทย์โรคหัวใจที่มีความเชี่ยวชาญ ในด้านการสวนหัวใจ หมอที่เรียกว่า ซี วี ที หรือหมอผ่าตัดหัวใจและทรวงอก แพทย์อายุรกรรมหัวใจโรคหัวใจที่จะต้องอยู่เวรตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พยาบาลที่มีความเชี่ยวชาญด้านหัวใจ ซึ่งจากศักยภาพที่เรามีอยู่จะสามารถทำได้ไม่น้อยกว่า สามพัน รายต่อปี การผ่าตัดหัวใจจะผ่าตัดได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ รายต่อปี ซึ่งยังไม่รวมทั้งกระทรวงสาธารณสุขได้จัดสรรงบประมาณในปีนี้ คือปี หกห้า ได้จัดสรรเครื่องสวนหัวใจระนาบเดี่ยวในมูลค่า ยี่สิบเอ็ด ล้าน ซึ่งจะเป็นเครื่องสวนหัวใจเครื่องที่สองของโรงพยาบาล แล้วก็จะสามารถสวนหัวใจได้มากกว่า วันละ สี่ร้อย ราย ถ้ามีเคสที่จะทำได้ถึงขนาดนั้นนะครับ โดยเงินลงทุนของจุฬารัตน์ที่ลงทุนมากกว่า หกสิบ ล้าน มาลงทุนในโรงพยาบาล โดยที่โรงพยาบาลและกระทรวงสาธารณสุขไม่ต้องลงทุนแม้แต่บาทเดียว ซึ่งก็จะทำให้สามารถขยายบริการและเป็นประโยชน์กับประชาชนได้จำนวนมาก ซึ่งเราเชื่อมั่นว่าศูนย์หัวใจแห่งนี้จะสามารถสวนหัวใจ ในเวลา เก้าสิบ นาทีหลังจากที่คนไข้มาถึงโรงพยาบาลในกรณีที่ฉุกเฉินจนกระทั่งสวนหัวใจได้ เรียกว่า door to needle ประมาณ เก้าสิบ นาทีนะครับ สัญญานี้จะมีสัญญาดำเนินการ สาม ปีในวงเงินประมาณ สองร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท ซึ่งคงจะก่อให้เกิดประโยชน์ต่อประชาชนทั้งในจังหวัดสมุทรปราการและใกล้เคียง บัดนี้ได้เวลาเป็นมงคลฤกษ์แล้วผมขอเรียนเชิญท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวเปิดงานและทำพิธีเปิดณบัดนี้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ก็โรงพยาบาลสมุทรปราการก็เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตนะกรุงเทพมหานครนะฮะรอบ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญนะฮะอันนี้ผม ก็เป็นนโยบายที่เรียกว่าเป็นจตุรทิศทั้งหลายแหล่นะก็อยากจะเพิ่มศักยภาพนะฮะของโรงพยาบาลเหล่านี้นะครับเพราะว่าจะได้ดูแลประชาชน ในเขตกรุงเทพมหานครนะและปริมณฑลนะครับ ซึ่งกรุงเทพมหานครเองเนี่ยก็ไม่ได้ พอเขาจริงๆก็ไม่ได้มีศักยภาพในการดูแลทางด้านสาธารณสุขแล้วก็ด้านการแพทย์อย่างเต็มที่นักเพราะว่า ส่วนที่เป็นส่วนราชการนะก็มีจำนวน น้อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผู้ที่จะต้องพึ่งพากับระบบราชการนะครับก็จำเป็นต้องอาศัยโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตปริมณฑล ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลของกระทรวงสาธารณสุขนะครับซึ่ง ทาง ท่านผอ.นี่ก็มีความคิดเห็นทางไกลนะครับการไกลมากก็ จัดตั้งศูนย์ หัวใจนี้เกิดขึ้นมานะผมคิดว่า ในเรื่องของ โลกนะฮะที่จะ พัฒนาไปนะครับโลกของคนเมือง โลกของเมืองที่เจริญแล้ว เรื่องของ โลกที่ทันสมัยโรคหัวใจก็คือโรคหลักแหละนะครับ แต่โรคหัวใจนี่โชคดีนะครับเป็นโรคที่ ได้รับการรักษาได้ทันท่วงทีเนี่ย prognosis ดีมากนะครับหายได้นะครับ คือถ้าไม่หายก็ตายไงคือถ้าสมมุติว่าเขา ทำไม่ทำไม่ดีทำไม่ทันก็ตายเลยนะมันไม่เหมือนมะเร็งนะมะเร็งรักษาไปก็ ตายนะไม่รักษาก็ตายอะไร หมายถึงภายในเวลาอันสั้นนะนะ แล้วหัวใจนี่ก็สามารถทำได้ดีก็มีชีวิตอยู่นะครับ อย่างท่านอดีตเลขานุการกรมของผมที่กรมสุขภาพจิตนะฮะไปขี่จักรยาน หัวใจก็หยุดเต้นนะอย่างเงี้ยก็เพราะว่ามันไปอุดไปตันอะไร นะเสียชีวิตไปแล้วหัวใจหยุดเต้นไปแล้วแต่ส่งบำราศเอ้ยส่ง ทรวงอกนะฮะภายในระยะเวลาสั้นๆนะ ก็สามารถไปปั๊มเสียชีวิตหยุดหัวใจหยุดเต้นไปแล้วไปปั๊มขึ้นแล้วก็ไปลาก ก็ทำดีนะฮะก็เรียบร้อยลากคลอดลากอะไร ก็มีชีวิตอยู่ตอนนี้ก็กลับเป็นปกติ แต่ว่าคนที่หลังหลังการเสียชีวิตมักจะ hyper กลับมานะรู้สึกแก hyper มากนะเออ <laughs> ยมบาลก็คงให้ของดีมาแกก็ไฮเปอร์ทำงานหนักกว่าเก่านะก็เป็นลักษณะนั้นนะครับ ก็ดีใจนะแทนกับคนในเขตปริมณฑลภาคพื้นนี้นะครับ ก็ ทาง กรมสนับสนุนบริการก็มีส่วนร่วมนะครับผมก็ดีใจนะครับที่หลายฝ่ายเข้ามาช่วยกันนะครับประโยชน์ก็จะตกกับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่นี้นะครับแล้วก็แน่นอนเจ้าหน้าที่อะไรต่างก็จะได้รับการดูแลนะครับถ้าเกิดมีปัญหาทางด้านหัวใจและหลอดเลือดดังกล่าวนะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณทางจุฬารัตน์นะครับขอบคุณทางผู้ที่เกี่ยวข้องทุกท่านนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการนะครับที่ได้เล็งเห็นประโยชน์อันจะเกิดขึ้น จากการร่วมมืออันนี้นะครับเราจะทำให้โรงพยาบาลมีศักยภาพสูงต่อไปในอนาคตด้วยครับ ผมวันนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้วนะครับผมก็ขอเปิด นะครับ ศูนย์หัวใจและหลอดเลือดนะครับ ศูนย์ฟอกไต ด้วยอ่ะ แล้วก็แผนกทันตกรรมเอาทีเดียวเลยไม่ต้องพูดนะ <laughs> นะแล้วก็ขอให้ ทั้งสามแห่งนี้ก็บรรลุวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ทุกประการนะขอให้ทุกท่าน ที่มาร่วมงานก็นะอย่าได้เป็นสามโรคนี้นะ โรคหัวใจก็อย่าได้เป็นเลยนะนะไตเตยก็ไม่ต้องเป็นนะ <laughs> แต่ทันตกรรมก็ต้องมีบ้างนะนะ แล้วก็ขอให้สุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะครับจะได้ทำประโยชน์ต่อชาติบ้านเมืองต่อไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลสมุทรปราการนะคะ พร้อมเปิดให้บริการผู้ป่วยกลุ่มโรคหัวใจและหลอดเลือดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทุกสิทธิการรักษาของผู้ป่วยในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการและจังหวัดใกล้เคียงค่ะ เพื่อช่วยลดอัตราการเสียชีวิตจากหลอดเลือดหัวใจและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ